สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอาจารย์ก้าวบ้านโคกระพือนะครับ วันนี้ก็มีต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ มาแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้จักนะครับ ชื่อว่าต้นมะดูกนะครับ หรือภาษาเขมรสุรินทร์บ้านเราเรียกว่า เดิมมะเดาะบัด อันนี้ เป็นยานะครับยาแก้กระจายเส้นนะครับ หรือภาษาเขมรเรียกว่าเดิม มะเดาะบัด นำตะไซบัด เป็นยาเข้าในกับ ให้ยา ขับพิษเส้นเอ็นนะครับ ซึ่งมีส่วนผสมของต้นมะดูกอยู่ด้วยนะครับ มีต้นกำแพงเจ็ดชั้น ต้นมะดูกนะครับ ต้น ขันทองพยาบาทนะครับ แล้วก็ต้นกำแพงเก้าชั้นนะครับ เป็นยากระจายเส้นนะครับ หรือทนำตะไซบัด อันนี้ผมก็มาแนะนำต้นให้รู้จักนะครับ ต้นมะดูกนะครับ ภาษาเขมร สุรินทร์บ้านเราเรียกว่าดาวมะเดาะบัด ต้นมะดูกต้นมะดูกนะครับ สรรพคุณเป็นยากระจายเส้นนะครับ หรือสรรพคุณอีกมากมายนะครับ เข้าไปดูใน Google อีกก็ได้นะครับ ครับผมนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้จัก นะครับ เพื่อเป็นความรู้นะครับ ความรู้เพิ่มเติมก็เข้าไปดูอีกก็ได้นะครับ ตามหนังสือ หรือตามตำรายาต่างๆนะครับ มีให้ค้นคว้าอีกมากมายนะครับ ผมขอนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอสวัสดีครับทุกท่าน